สวัสดีค่ะ เมนูขนมจากหม้อทอดไร้น้ำมันวันนี้ ฟางขอเสนอ พายผีเสื้อค่ะ วัตถุดิบมีเพียง 4 อย่างเท่านั้นนะคะ ฟางยังมีสูตรอาหารและขนมจากหม้อทอดไร้น้ำมันอีกมากมาย ฝากกด subscribe ให้น้องฟางด้วยนะคะ สำหรับส่วนผสมในวันนี้ก็จะมี เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ฟางจะโรยแป้งสาลีอเนกประสงค์บนถาดก่อนนะคะ จากนั้นนำแป้งพายสำเร็จรูปวางบนถาดได้เลยค่ะ ค่อยๆทาน้ำเปล่าบนแป้งพายให้ทั่วๆเลยนะคะ จากนั้นฟางจะโรยน้ำตาลให้ทั่วๆแป้งพายเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นฟางจะนำแป้งพายอีกแผ่นหนึ่งมาประกบต่อเลยนะคะ ทาน้ำเปล่าแล้วโรยน้ำตาล ฟางจะทำแบบนี้ทั้งหมด 4 ชั้นนะคะ หลังจากครบถึงชั้นที่ 4 แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปฟางจะโรยแป้งอเนกประสงค์เล็กน้อย จากนั้นใช้ไม้รีดแป้งพายตามในคลิปเลยค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ จะช่วยทำให้แป้งพายของเราไม่ติดถาดและไม่ติดไม้นะคะ รีดไปเรื่อยๆจนกว่าขนาดความยาวจะประมาณ 28 เซนนะคะ จากนั้นก็ใช้น้ำเปล่าทาทั่วๆแป้งพายได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็นำน้ำตาลมาโรยให้ทั่วๆแป้งพายเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ฟางจะพับส่วนบนและส่วนล่างลงมาประมาณ 5 เซนนะคะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ทาน้ำเปล่าและน้ำตาลลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ฟางจะพับขึ้นอีกรอบนึง ทั้งบนและล่างเลยนะคะ ทาน้ำเปล่าและน้ำตาลอีกรอบหนึ่งค่ะ และสุดท้ายพับเข้าหากันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว ลักษณะของแป้งจะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลย ขั้นตอนต่อไปฟางจะหั่นตัวแป้งผีเสื้อที่เราม้วนไว้เมื่อกี้นะคะ ตอนตัดนะคะ ฟางจะทาแป้งอเนกประสงค์ตรงมีดเล็กน้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้แป้งพายผีเสื้อประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ฟางจะนำแป้งพายผีเสื้อของเรามาคลุกกับน้ำตาลค่ะ หลังจากที่เราคลุกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปนำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลยค่ะ นำแป้งพายผีเสื้อของเราเรียงบนหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลยนะคะ ฟางจะเว้นระยะห่างนิดนึง เผื่อแป้งพายของเราจะฟูขึ้นอีกนะคะ ฟางจะใช้อุณหภูมิที่ 180 องศาเวลา 15 นาทีนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นำออกมาพักให้เย็นประมาณ 5 นาทีนะคะ เมนูพายผีเสื้อง่ายๆ ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน ฟางเชื่อว่าเมนูนี้ถูกใจเด็กๆแน่นอนเลยค่ะ วิธีทำแสนง่ายสามารถทำตามได้เลยนะคะ
คลิปหน้าอยากให้น้องฟางทำเมนูอะไรเกี่ยวกับหม้อทอดไร้น้ำมัน สามารถคอมเมนต์มาบอกน้องฟางได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของน้องฟางนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ